เย่
โอ้เย
โอ้เย่
ดีมากดีมากนั่นแหละ <laughs> เบเบ้
จะสอบอยู่แล้วเสือกเอาควายมาสอนอีก
ช่วงนี้ฝนตกเยอะชิบหายแฟนต้าโชว์ใหม่มสามทับสองอาจารย์บูสลี
อาจารย์โบสลี
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
โอเคออกสอบตัวนี้นะนักเรียน
บอกกูทีมึงค้าหรือเสพจะทราบอยู่แล้ว
ดื่มแฟนต้าซี่
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
หมอสามทับสาม
ห้างคืนและกระหน่ำ summer sale เครื่องวิดีโอ
ห้องครูและกระหน่ำซัมเมอร์เซล
หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะครับผมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเต็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตอนนี้รับไปเลยคะแนนสะสม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไรเอ่ยหลอกขายของให้กูยังไม่พอยังลดคะแนนกูด้วยช่างแม่ง
แฟนต้ารสลูกพีช
เบอร์สามทับสี่อาจารย์ดีเจ
อาจารย์ดีเจ อาชื่อมัน
ตอบ
สามค่ะ
เออเป็นคำตอบที่
มันตอบอะไรเยี่ยวจะลาดแล้วตอบผิดถ้าไม่ใช่อาจารย์สาบานจะกระทืบมึง
แฟนต้าทวิสตี้มาแล้ว
โอ้ยแซ่บหลาย
มสามทับห้าอาจารย์โชกุนลำบากลำบนอืมเอามาเรียนกันเถอะเอาละมีผู้ใดตอบข้อนี้ได้บ้างฮะ
อาจารย์โชกุน
<laughs> ไม่มีดอก
หนูค่ะ
เออบังอาจ
เอ้าไอสัตว์
แฟนต้าโฉมใหม่
มสามทับหนึ่งร้อยห้องครูราคาน้ำเน่า
ห้องครูราคาน้ำเน่า
เมื่อก่อนนะนักเรียนอุ๊ย
ปังเออพอมาพา
มาทำไมป่านนี้นะฮะ
เออผมผิดเองอ่ะกอด
คุณไปไหนคุณไปไหนมาคนบ้าคนบ้า
ฉันไม่รับแกเป็นลูกสะใภ้หรอก
ว้ายอีแม่
เต็มสิบเลยครับ
แฟนต้าตอนหน้าร้อนเนี่ยอร่อยจริงๆมสามทับพันหนึ่งร้อยอาจารย์โคตรเก๋า
อาจารย์โคตรเก๋า มาวัดภาษากันหน่อยอันนี้อ่านว่าอะไรฮะตอบตอบดิไว้
โอ้ผมอ่านไม่ออกครับ
รักพ่อจงเบยกินกล่องแก้วพะแนงหมูเฟี้ยวฟ้าวราวตักผ้า
โคตรจับ
แฟนต้าโฉมใหม่เบาหวานแดกซะ
มสามทับ
ช่างแม่งห้องครูโจรสลัด
ห้องครูโจรสลัด นะโมพุทโธนิโพกระทิงแดงโอ้โห
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยอือผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาเอา
อ๋อเฮ้อขอโทษทีนายไม่ได้ไปต่อ
มึงมาเป็นบ้าน เอ เอฟ เลยแบบนี้ก็ได้เลย
แฟนต้าโฉมใหม่
ปิดเทอมแล้วเว้ย ฟังพอพูด
เราจะปิดเทอมกันแล้วนะ
ซ้ำกันไหลเล่า <laughs> ทั้งมาสายหน้ามอรอกันในห้องเราจะต้องแทนเวลาเรียนเออกูตาย
พ่อมึงเถอะเครียดเหรอแดกแฟนต้าซี่
พ่อมึงเถอะ เอ้ยชื่นใจ
ขอบคุณซับและคลิปจากเพจซับจริงจัง
ดื่มน้ำหวานมากไปแล้วมาแดก